โอ้โห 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 โอ้โหอ่ะยืนอ่ะยืนยืนอึบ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 ตะเอข่อยอาบน้ำแล้วปะลุงข่อยอาบน้ำแล้วแล
เดซาดี้เดบเดดบ
ว สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนโอ้ยอย่าพากินมือสบายดีปะลุงก่อนนี่สบายดีปะลุงก่อน สบายดีปะลุง โอ้ยอยากมือผู้หวงขนาดมือนะ
ไอ้เหี้ย คนละหม่องเด้อ
เดใจ
คนละหม่องอะ
คนจะมองสิ
ตื่นมาแล้วอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆใส่เสื้อสีแดงวันอาทิตย์
นี่
วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองใส่เผื่อมืออื่นเลย อารมณ์พอดีหิวนม อุ้ยตะ อุ้ยตะ
ไอ้ เขาเอาสีนี่เด้อ
สุดงามแท้นอ
สีดำ
สุดงามแท้นอคุณยายซื้อมาให้คือสุดงามแท้นอสีแดง
เด สีก็เดดีเด้
ใส่สีแดงแต่ตอนนี้เนี่ยหิวแหง ตอนนี้นะหิวแหง
น้องเห็ดมีด
แมว
มีด
ตอนนี้นะไฟหิวแหงครับ
หน้ากำลังเรียนชื่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายซื้อสุดงามให้บักลา
เลยวันไปวันมัน
ซื้อสุดงามให้บักลาคุณยาย
เอาดียังไง
แซ่บแห้งบ่ลูก โดนเมา บ่พออาทิตย์
เอายังไง
จะเมิดแล้วบ่พออาทิตย์โพดโพ โพดโพโพดโพกินเก่ง
ยังบุพออาทิตย์
กินเก่งเน่เนียงนี่เนียงนี่เนียงนี่
จัก
เนียง อีแม่ยังบ่มีเด้อผุ่นสี่เดือนมีเนียงแล้วผุ่น
ยังบุพออาทิตย์
นี่นี่นี่คนผิดยัง
โพด หึ ช่างเด้ช่างเด้
ไปเลย
ช่างเด้ช่างเด้ ขั้นแขวเด้ ขั้นแขวเด้ มีบุญ สินอนอีกแล้วบ่ หากระตื่นน่ะสินอนอีกแล้วบ่ โอ้ยกินแซ่บนอนหลับเนาะเจ้านี่เนาะ กินแซ่บนอนหลับเนาะเจ้านี่
ให้ ทำสีกันเด้อ ไอ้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 หาสี ไอ้ดิ แต่เดี๋ยว
อยู่ห่านกับลูกพี่น้องเอ้ย แค่แต่อันลิงลิงเมียทำมาเล่นน้ำแล้วจังบ่ได้ไปเล่นทางใดใส่น่ะตายสิได้ไปนำลูกอยู่กลางบ้าน ไอ้ทำมื้ออื่นมาเล่นน้ำน้องอีกเด้อ เห็นบ่
แม่แอนโบเล่นน้ำเฮา วันแอนโบมาเล่นน้ำเฮาเลย
ฮะ แอนอยู่เฮือน
แอนแม่บายมาเล่นน้ำแอนบอก
แอนบ่มาแอนอยู่เฮือนแอนมีหมู่เล่น
นี่
แอนมีหมู่เล่นแล
ให้แอน้
ว
อืม
แอนมีหมู่เล่นแล้วปีหน้ามึงห้ามก็มีเป็นหมู่อลิงได้ได้นี่ ปีหน้ามึงห้ามก็มีหมู่ได้นี่
นี่เด้ไอ้คำเด้
อืมหมู่ท่านไอ้ถ้ำเจอได้นี่
ไอ้คำสองคน
อืม เนาะถ้าได้ทำเซยได้นี่ได้ ได้ข่อยหิวแห้งบ่ยังข่อยก็บ่สนใจสนใจเจ้าดอก
นี่
ข่อยบ่ใส่ใจข่อยหิว ข่อยหิวข่อยเมาอย่างเดียว
ไหนชีอ่ะ ไอ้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  ทาสีดำใส่ มาดิ
ตึ๊ด
ว่าแม่อ่ะเฮ็ดเหี่ยว
ตื้อตึ๊ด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 กวนคนก่อนนะ
อันบุรันชีดำบอกชีตะมุน
กวนคนกินนมแซ่บก่อนนะ ตื้อตึ๊ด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 
เห็นเหรอ
ผู้สองไอ้น้องเฮ็ดหยังอะนะแต้มหูไอ้ทำแต้มหู
นี่แม่ค่ะแม่เอาใส่สีดี
อืม สองไอ้น้องแต้มหูหากับไปซื้อถ่านมาใส่ใหม่
ไอ้ทำใส่สีแดง
ถ่านไผ่เมิดไผ่อ่อนไผ่หุ่งอยู่หามมันหุ่งอยู่
อืม
แสดงว่าถ่านเมิดเนาะ แสดงว่าถ่านอ่อน
เอาโบแม่เขาไปซื้อถ่านเขาก็เต็มหาย
เออแสดงว่าถ่านมันอ่อนมันเมิดจังว่าไผ่หินหิน
ไปเลยลิง
ไผ่มันบ่หุ่งพอใส่ถ่านมามันก็หุ่ง ไผ่ซื้อ
ถ่านมีอันเดียวนี่มีถ่าน
เก็บไว้ใส่เถอะนะตัวนะมาไว้พี่ มันสิเหี่ยวมาไว้พี่
มันมันมันเบิดแหละมันเบิดทานมื้อเดียวแหละกับใส่อีกบ่ก็
เออเอามามาเอามาไว้ ตัวเก่ามันได้ตัวซื้อมามันเหลือหนึ่งไปจังใด เก็บไว้ ซื้อมาเทื่อละเดี๋ยวไปเที่ยวซื้ออีกสองเทื่อก็พอดีแหละตัวนี้ก็ได้ใส่ แพ็คหนึ่งมีสี่อัน
ใส่ได้เต็มได้ ไม่ใช่ได้เต็มได้
ใส่ใส่ถ่านสามก้อน
อ่ะ ใส่ดูได้ ใส่น้ำ
ไผซื้อให้
อืมฮึ
บ่ลิง
มันเตี้ยเร็วเร็วเขาว่า
ลิงเอ้ย
เขาเขาใส่สีออกนะ
ลิงลิง
พอ
ฮะ
ไผซื้อให้
คุณยาย
อืม
คุณยายบ่
ฮะ
เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใด
เป็นไง
คุณยายซื้อให้แล้วเฮ็ดแนวใด
บอกบอกดี
โอ้ย
ทุกคน
ลิง
หืม
ลิง
หืม
คุณยายซื้อให้แล้วเฮ็ดแนวใด
ให้แบบนี้แหละ
หันมา หันมาเบิ่ง
นี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นค่ะ
เฮ็ดแนวงาม
ขอบคุณค่ะ
ห่วงเล่น ห่วงเล่น
ไอ้ไอ้ มีขนมอีกหนึ่งอ่ะนม กินเต้าหู้กินเต้าหู้ด้วย
ห่วงเล่น
แม่ซื้อขนม แบบพิเศษมาใหายเด้อแบบเนี้ยที่เขาซื้อ
ขนมเหม็นน่ะ
ไม่ตก
กินลูกอมกับแควเฮียน
เอา
เนาะ
เดี๋ยวอมยิ้มน่ะ
แควเฮียนเฮ้ยกินลูกอม
ก็อมเอา
อมหั่นแหละแควเฮียน
อายเลย
ทำไม่ทำเบิ่งเฮ้ยกินลูกอมไร้แขวเหีย
เอ้ย กินไปได้สีเขียวเหียนี่
เนาะ
นี่มืออ่านมันเยอะ เออเขียวเหีย
อันนี้ก็สิเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลดค่อยดูดอย่างเดียว
ดูก็ว่าดูก็ได้
ค่อยดูดอย่างเดียวจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด เหาะ มีบุญเอ้ย
เอ้ยฉันเอาไว้เสือ
บักลามีบุญ บักลามีบุญ มีบุญเอ้ย อืม อันไหน ใจหายหยอกไรก็ใจหายเด้อ หยอกไรก็ใจหายเด้อ ทั้งกินนมแล้วแล้วก็ออกกำลังกาย กินเอากินนมแล้วออกกำลังกายนำโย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  อะโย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  ติดตีติดตีติดโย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 ติดตีติดตีติด
หนักกันรถน้ำ ไม่หนักกันรถน้ำ
โอ้ย
หนัก
ถ้าแม่ดำหน้าแล้วก็สิไข่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสิมีผู้เอาน้องมีบุญ
แต่งแตงโม
แม่ลิงก็สิได้
ไอ้แต่งแตงโม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สำบายเนาะ
ไอ้แตงโม
หาแนวมาขายสำบาย
ไอ้ใจสีดำบ่
มีลูกค้ามาสาผมก็บ่ได้สาเพราะอยู่กับลูกสองคนลูกผัด คันมาปรับช่วงอันน้องมีบุญนอนน่ะได้สา
แม่คือภาษาผมไม่ดีหัวดีเหม็นนี่แต่ผมนอนแต่ผม
อันคันเซียนมาช่วงถึกช่วงน้องมีบุญรับน่ะได้สาให้อยู่พี่น้อง บัดนี้ช่วงเช้าน่ะน้องมีบุญรับบ่เฮิงนอนแป๊บเดียวก็ตื่น แต่บ่มีคนโยกให้น่ะตื่น
ไอ้เห็นบ่
โอ้ย
ไอ้แก่งแตงโม
โอ้ย
แตงโมความคิด
โอ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่เฮ้ยโตแซ่บบ่เฮ้ย อือโตแซ่บบ่ โอ้อันโดดใส่หยอดหยอด
เสบมือนี่
นมแซ่บ นมแซ่บอลิงนมแซ่บ
บอกไอ้ลิงดู เสบหาน้องนี่
นมแซ่บ
น้ำเอ้ยเสบน้องนี่
แซ่บ แซ่บ
เสบบ่
อืม
นี่แตงโมก็มีในนะ
เริ่มเริ่มถิ่มโตแล้วเด้อโตจมเขาจมเขาเลย
แม่ความแตงแตงโม
บ่ว่าสินอน
มีใน
บ่ว่าสินอน
นี่นี่แตงโมใน
มือเพิ่นหั้นนะเป็นตาซังอะไรเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่มือเพิ่นน่ะเต็มจุบุยโซมือดูโซมือให้ป้าลุงเบิ่งดูโซมือให้ป้าลุงเบิ่งดูโอ้สิหลับอ่ะนอนนอนสิหลับสิหลับพี่น้องสินอนแล้วสิหลับแล้วสินอนแล้วมาฮอดนี่ก็ขอปิดคลิปไปเด้อป้าลุงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีบุญในเด้อให้น้องมีบุญผ่านกดไวๆเนาะให้ยอดวิวหลายๆจะได้มีเงินซื้อนมกินนมเก่งหลายอีแม่สิบ่ไหวแล้วกินนมเก่งหลายกินนมเก่งหลายอีแม่สิบ่ไหวแล้วไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี
ไว้ก็ยา